ก็ชาที่ชาชาชาเฮ้ยชะ
พอได้ยินแล้วหมาเห่ามันก็เข้ามาหูเพราะว่าฉันมันไม่อยู่จะให้ไป
เฮ้ยชะ เฮ้ยชะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาโดนจีบแล้ว
อ้า
โดนเตะแล้ว
ว แกรำท่าไหนทำไมมีตีนดีดหลังด้านเรา
ตี
ข้าไหม
ระวังระวังระวัง
ฮะ
ไปรำตะแก่คนเดียวนี่
ระวัง
ฮะ
ข้านี่คือ
ระวัง
คิดขึ้นโดยเฉพาะเลยรำตะแก่คนเดียว
ป้า แกดีดหลังที่หลังแกบอกฉันก่อนเด้อ
บอกทำไมบอกก็ไม่โดนนะวะ
เออโน
แง่หมอลำกระโปกฉันแตก
ที่เกิดจะเอา
อ้าว ทำไมไม่เปิดลำโพงใหญ่ล่ะเรา
พอได้ยินละหมาเห่ามันก็เข้ามาหูเพราะว่าฉันมันไม่อยู่จะให้ไปขุนมาให้
เฮ้ยชะ เฮ้ยชะ
ไม่ว่าแกจะไปฉันไม่พูดมาเหอะ
ได้
มา เหอะแต่ควันละบินอยู่บ้องพระทองอะอยู่โบสถ์ไม่ใช่พี่น้องตายหมดมาเล่นเพลงบ่อยฉันไม่ค่อยอยู่บ้านนะ
โอ้ยอย่างนั้น
จะไปไหมเราพอเนื้อละมุนไปอยู่คุณนะอีนินนั่นแล้วก็สร้างมาหน่อยให้ฉันสักตัวเนื้อผัวอีนินนะ
อีนิน เอ้ย
เนอ
เอ้ย
เอา ท่านเจ้าของเครื่องไฟนะครับไอใส่ตู้ใหญ่ให้จักนิดนะครับ
ผัวผัวอีนิน
<laughs> ใส่ตู้ใหญ่ได้ใส่ตู้น้อยด้วย นะครับหมอเพลงก็มีแต่คนน้อยๆลาวันบันนุกก็มีแต่แนวน้อยๆนะครับ
น้อยๆได้ก็ใช่ดีจะดอก
<laughs> เสียงว่างแล้วก็สั่งหมาน้อยให้ฉันละจักตัวดอกเนยว่าผัว และนาลาวันนา อีนี่เหนอ จะให้บันเทิงไปเอาก็หมานี่มันจะเข้าท่าอะไรเหรอ
แกไม่อยากร้องของแปลกมั้งเนี่ย
อยากลอง
ไม่บ่ดัง